วันนี้บ่าวนนท์ไม่ ได้ไลฟ์สดนะครับไปชมซอไปให้กำลังใจซอผู้ใดยังบ่ทันได้ซื้อบัตรใน
One two hello hello T
กลุ่มปิด
one two
ของซอแอนอรดีนะครับสามารถเข้าไปซื้อบัตรได้ที่เพจของซอนะครับมื้อนี้ไลฟ์สดโดยเอเย่นนะครับ
one two ทดสอบทดสอบ สามสี่
ของซอเด้อพี่น้องมื้อนี้บ่มีไลฟ์สดนะครับบ่าวนนท์ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ
one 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 two one one two
บ่าวนนท์จะพักผ่อนหนึ่งวัน
one two three four
นะครับสวัสดีแม่น้อยครับนี่บรรยากาศนะแม่และบรรยากาศวันนี้นะครับแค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 บนี่แต่แต่หน้าเวทีศาสตร์เต็มหมดแล้วนะครับศาสตร์เต็มหมดแล้ว
six one two One six one six one two T T T
เดี๋ยวเราไปชมสนาม ไปชมด้านหลังนะทั้งหน้าว่าแคบแล้วแม่ทั้งหลังยิ่งแคบ
T
ครับ
one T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  one one T
นะครับอันนี้
T T
อันนี้ทีมคอนวอยกำลังจะติดฉาก
ทดสอบทดสอบ
วิธีการติดฉาก
ทดสอบ check one two
ส่วนของบันได โอ้จะมีความสุขเนาะพอยายหนวดบอกกับเมียพร้อมเหตุงานพร้อมคอยสะอ่อนเจ้าหวานเบี่ยวเหลือเกินคู่นี้
ทดสอบ สามสี่ห้าเจ็ดแปด check one two
บรรยากาศนะครับสนามคืนนี้ครับ
T T one two ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ check one two
เนี่ย สวัสดีพี่น้อง หนึ่งพัน ท่านครับสวัสดีทั้งต่างประเทศฟังซ้ายน้ำเด้อครับแม่
one two
หมอลำใจเกินร้อยมาพร้อมกับหัวหน้าบอยสิริชัยมือนีสม
one two
โภชประดับเกียรติในงานกับ
one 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 two
งานฉลองตาตั้งพัดยศ เจ้าคณะ
one one two T T
ตำบลชัยพฤกษ์ครับที่อำเภอเมืองจังหวัดเลยและก็บุญนะครับศาลหน้าเวทีไม่มีที่ปูแล้วเหลือโซนด้านข้างอุโบสถแล้วก็หลังอุโบสถนะครับพี่น้องมาปูสารตั้งแต่หมอลำบอหอดนะครับอาจารย์นักดนตรีก็นะครับกำลังติดตั้งระบบ
T สวัสดีครับ สวัสดีครับ check one two
เครื่องเสียงยากนะครับก็เลยล่าช้าไปแน่แต่กระบอเลยซาปันไดนะครับทุ่มครึ่งแล้วนะครับทันสามทุ่มเวลาปกตินะครับช่างฟุ้งสางไฟกับบลืมตึมต่ำกันแล้วเดี๋ยวเราไปจอบดูว่าหัวหน้าบอยมาแล้วหรือยังติดตั้งระบบ
one one สี่ห้าเจ็ดแปดสี่
จอนะครับ
สี่ one
ที่มันแคบนะครับที่แคบ
one two
อันนี้ก็จะเป็นโซนด้านหลังของเอ่อเวทีหมอลำนะครับนี่โซนด้านหลังจะแคบแม่แคบบิลี
สี่
อยู่กันแบบนี้นะครับอันนี้เป็นระบบรถจอครับบนกลางปีกกลางจอออกอันนี้เป็นโซนด้านหลังของสวัสดีครับสวัสดีครับมื้อนี้ออมฟักทองใส่ใส่จอดต้องไปจอดอยู่โรงเรียนหมดแล้วก็ยางเขามาแม่แม่แต่งคล้ายออแล้วนะครับบรรยากาศด้านหลังเวทีอยู่ติดมีร้านแม่จักรีโอป้าเจ้าของร้านคือนอนแสบนอนนัวแต่เนาะนะครับ สวัสดีแม่สำลีครับ วันนี้ซอแอนอรดีไลฟ์สด เนื่องจาก ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวพี่นิวปล่อยลิงก์ให้เหมาเหมานะครับ อย่าลืมสนับสนุนหนึ่งแอดมินเพิ่นดึงเขากลุ่มให้สวัสดีลูกโนนสวัสดีครับ สวัสดีแม่ครับ กินข้าวแลงไปนอ นะครับ เสร็จแล้วก็ล่ำอยู่นครสวรรค์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินทางกลับต่อไปต่อที่ตา